สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ธงชัย ชาแนลครับผม ครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิมานะครับเว้าให้ฟัง เป็นการเว้าให้ฟังดีกว่าครับ ในการสังเกตนะครับ สังเกตสัญญาณเตือนนะครับ ของการเป็นโรคฮีทสโตรกนะครับ ฮีทสโตรกนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ ก็คือสัญญาณเตือนนะครับ ก็จะมีโตฮ้อนนะครับ อุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 40 องศาเซลเซียสนะครับ ผิวหนังแห้งแล้วก็ฮ้อนนะครับ ตัวร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่บ่มีเหงื่อออกนะครับ ความดันโลหิตลดลงนะครับ หัวใจเฮาเต้นเร็วนะครับ ใจสั่น ชีพจรเต้นเร็วนะครับ แล้วก็กระหายน้ำนะครับ ต่อมาก็วิงเวียนปวดศีรษะนะครับ มึนงงหน้ามืด ต่อมาคลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลีย อาจถึงขั้นชักกระตุกเกร็งหรือว่าหมดสติครับ อันนี้คือกลุ่มอาการนะครับ สัญญาณ เขาเอิ้นว่าสัญญาณในการที่จะระมัดระวังว่าเฮาสิเป็นฮีทสโตรกนะครับ อันนี้คือสัญญาณนะครับ ก็ให้เขาเอิ้นว่าให้เบิ่งเจ้าของนะครับ ยามออกแดดออกหยังให้เบิ่งเจ้าของ ให้สังเกตอาการเจ้าของ เพื่อที่จะลดหรือว่ายับยั้งป้องกันนะครับ ป้องกันเจ้าของให้บ่เป็นฮีทสโตรกนะครับ แล้วก็ผู้ใดแน่ที่มีความเสี่ยงครับ ผู้ใดแน่ที่มีความเสี่ยง ก็คือเด็กนะครับ เด็กต่ำกว่า 5 ปีกับผู้สูงอายุนะครับ เนื่องจากว่าร่างกายบ่สามารถระบายความร้อนได้ดีเท่าหนุ่มสาวนะครับ ต่อมาก็คือผู้ป่วยเรื้อรังนะครับ มีโรคประจำตัว เช่น ความดันสูง โรคหัวใจ เบาหวานครับ ต่อมาผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินหรือว่าอ้วนนะครับ ต่อมาผู้ที่พักผ่อนบ่เพียงพอนะครับ หรือผู้ที่ทำงานหรือเฮ็ดงานกลางแดดครับ นะครับ หรือว่าผู้ที่ทำงานออฟฟิศที่ทำงานห้องแอร์เป็นเวลาโดน แล้วออกมาเจอกับอากาศร้อนนะครับ ก็คือเฮาเย็นๆแล้วมาเจออากาศร้อนเลยนะครับ หรือว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ร่างกายสูญเสียน้ำนะครับ ขาดเกลือแร่ มากกว่าคนที่บ่ได้ดื่มน้ำนะครับ ในอากาศร้อนจัดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแอลกอฮอล์ออกฤทธิ์กระตุ้นหัวใจนะครับ เลือดสูบฉีดให้เร็วและแฮงนะครับ อันนี้คือกลุ่มเสี่ยงนะครับเนาะ ต่อมาครับ คันพบนะครับ คันพบนะครับ คันพบคนที่เป็นลมแดดนะครับ ควรดูแลให้ดีก่อนส่งโรงพยาบาลนะครับ ดูแลให้ดีก่อนส่งโรงพยาบาล หนึ่ง เฮ็ดจั่งใดครับ รีบนำผู้ป่วยเข้าฮ่มนะครับ รีบนำผู้ที่มีอาการเข้าฮ่มนะครับ อากาศถ่ายเทสะดวก บ่ให้โดนแดดนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิร่างกายนะครับ ก็คือให้ผู้ป่วยนี่นอนราบนะครับ ยกเท้าศอกสูงทั้งสองข้างนะครับ เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปสมองนะครับเนาะ คลายเสื้อผ้าให้หลวมๆนะครับ สำหรับผู้ชายก็คลายได้ แต่ว่าสำหรับผู้หญิงก็ ไปอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับ ไปที่อยู่โล่งแจ้งแต่ว่าบ่มีแดดนะครับ เป็นที่โล่งที่ลมโกรกนะครับ หรือใส่ผ้าชุบน้ำเย็นนะครับ หรือน้ำแข็งประคบตามซอกคอรักแร้นะครับ ขาหนีบนะครับ หรือพัดลมเป่านะครับ หรือให้ที่ลมโกรกครับ หากเบิดสตินะครับ ให้ดื่มน้ำ หากบ่เบิดสตินี่ให้กินน้ำหลายๆ นะครับ แล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะครับ สำคัญสุดคือส่งโรงพยาบาล แต่ต้องประสานครับ คันเกิดปุ๊บเนี่ย คันรู้สึกว่าอาการจะบ่ดีแล้ว ประสานไว้ก่อนครับ ประสานนำหรือว่าบอกคนข้างๆ ประสานโรงพยาบาลหรือหน่วยกู้ชีพ เพื่อที่จะมาปฐมพยาบาลนะครับ อันนี้คือคร่าวๆ นะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมสิได้เอาไปปรับใช้นะครับเนาะ สิไปปรับใช้ในการที่จะดูแลเจ้าของนะครับ หรือพ้อผู้อื่นอาจจะช่วยได้ทันท่วงทีนะครับ หรือลดความรุนแรงของโรคลงได้นะครับ จั่งใดฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยครับเด้อ บ่เป็นประโยชน์น้อยก็ประโยชน์หลายนะครับ สวัสดีครับ